คุณผู้ชมคะในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาทางรัฐบาลจีนใช้ยาแรงในมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการจัดระเบียบสังคมหลายๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นมาตรการชิงหลางเพื่อที่จะจัดระเบียบวงการดาราศิลปินต่างๆอีกด้านหนึ่งก็มีมาตรการที่เตรียมจะคุมเข้มการใช้แรงงานทำงานอย่างหนักต่อเนื่องกันเป็นเวลานานหรือว่าวัฒนธรรม เก้าเก้าหก ทำงานเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์อีกด้านหนึ่งก็มีรายงานนะคะว่าเตรียมที่จะออกมาตรการคุมเข้มการเล่นเกมออนไลน์ของเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ห้ามเล่นเกมนานเกิน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะแต่บริษัทเกมก็บอกว่าไม่น่าจะกระทบเท่าไหร่นะคะเพราะว่าลูกค้าที่เป็นเด็กมีไม่มากเท่าไหร่ค่ะติดตามรายงานจากคุณมณีนาถอ่อนพันนาค่ะ
สำนักงานสื่อและสิ่งพิมพ์แห่งชาติจีน หน่วยงานดูแลธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ ธุรกิจเกมทั้งออฟไลน์และออนไลน์ภายในประเทศจีน ได้เผยแพร่ประกาศคำสั่ง การยกระดับการควบคุมพฤติกรรมการเล่นเกมออนไลน์ของเยาวชนจีน เนื่องจากมองว่าการติดเกมหรือพฤติกรรมการเล่นเกมออนไลน์มากจนเกินไปของเยาวชนจีน ถือเป็นปัญหาที่สร้างความกังวลต่อผู้ปกครอง มาตรการนี้กำหนดให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เล่นเกมออนไลน์ได้แค่ สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์เท่านั้น โดยสามารถเล่นได้ในช่วงเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นาฬิกาในวันศุกร์ วันหยุดสุดสัปดาห์ และวันหยุดราชการ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จีนออกคำสั่งจำกัดเวลาการเล่นเกมของเยาวชน ไม่เกินวันละ หนึ่งชั่วโมงครึ่งในวันธรรมดา และไม่เกิน สาม ชั่วโมงในวันหยุด
所有网络游戏企业仅可在周五、周六、周日
ทางการจีนยังเข้มงวดในการเข้าใช้งาน โดยจะต้องลงทะเบียนผ่านทางชื่อจริงเท่านั้น
和法定节假日每日二十时至二十一时
เพราะจะไม่มีผลโดยตรง
向未成年人提供一小时服务，
ต่อบริษัทผู้ให้บริการเกมออนไลน์
其他时间均不得以任何形式向未成年人提供网络游戏服务。
โดยห้ามให้บริการแก่ผู้ใช้งาน ที่ไม่ได้ลงทะเบียนด้วยชื่อจริงหรือไม่สามารถระบุตัวตนได้
严格落实网络
肯定是很必要的，因为网络游戏呢，都不要说对于。
也深受其害，我就不让孩子碰这个东西。
游戏我觉得影响孩子最大的还是。
登录要求，
สำนักข่าว ซีซี
对未严格落实的网络游戏企业，
ทีวีเปิดเผยว่า การเคลื่อนไหวของรัฐบาลจีน
依法依规严。
手游《王者荣耀》今天也已升级防沉迷系统，
ในครั้งนี้ ได้รับการตอบรับจากทางผู้ปกครองที่เป็นห่วงต่อผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อปัญหาสุขภาพ
全面关闭游戏内不需注册登录的游客体验模式，
และจิตใจหากเล่นเกมมากเกินไป
暂时关闭单机模式玩法。
โดยมองว่าภาคสังคม ครอบครัวและโรงเรียน สามภาคส่วนนี้ต้องร่วมมือกัน สร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับเด็ก เพื่อเป็นการป้องกันการติดเกมออนไลน์อีกทางหนึ่งด้วย
少打一点游戏，然后呢，对我们青少年也有点好处，对视力也有点好处。
ขณะที่เยาวชนมองว่าการลดเวลาการเล่นเกม ส่งผลดีต่อเยาวชนในภาพรวม ที่สำคัญป้องกันปัญหาผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสายตาของเด็กอีกด้วย ขณะที่บริษัทเกมชื่อดังหลายรายในจีน เริ่มมีความเคลื่อนไหว ตอบรับต่อมาตรการเข้มงวดเหล่านี้ อย่างเช่น Tencent เจ้าของเกมชื่อดัง Honor of Kings
网络游戏企业仅可 在周五、周六、周日
ได้ออกมายืนยันว่า
和法定节假日每日二十时至二十一时向未成年人提供一小时服务，
ทางบริษัท จะปฏิบัติตามกฎใหม่ และเข้มงวดตามคำสั่งของรัฐบาลจีน
其他时间。
Tencent เปิดเผยว่าผู้เล่นเกมอายุต่ำกว่า สิบหก ปี คิดเป็น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของรายรับธุรกิจเกมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในไตรมาส สอง ของปีนี้ ขณะที่ NetEase อีกหนึ่งบริการอินเทอร์เน็ต และผู้ให้บริการเกมรายใหญ่ของจีนที่มีรายรับกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทมาจากธุรกิจเกมออนไลน์ ก็ออกมาให้ข้อมูลเช่นกันว่า ปัจจุบันรายได้ที่เกิดขึ้นจากผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นผลกระทบต่อรายได้บริษัทจากมาตรการเข้มงวดนี้จะเกิดขึ้นน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องจับตาดูในอนาคตต่อไปด้วย มณีนาถอ่อนพันนา Thai PBS รายงาน